พาณิชย์ สอง คูหา สาม ชั้น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หน้าโรงเรียนประชาบำรุงค่ะ ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ใครที่กำลังมองหาทำเลค้าขายใจกลางเมืองค่ะ พลาดไม่ได้กับอาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ วันนี้เรามีให้พิจารณาด้วยกัน สอง คูหาค่ะ ปกติโซนนี้จะขายคูหาละ สองล้านสาม ถึง สองล้านห้า ค่ะนี่เลยค่ะ ภาพบรรยากาศรอบๆอาคารพาณิชย์นะคะ อาคารพาณิชย์หลังนี้ห่างจากกวานพะเยาค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโรงเรียนเทศบาล หก ค่ะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ วันนี้อยู่ในโซนชุมชนค่ะ ชุมชนหนาแน่นเลยทีเดียว แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ ยังเป็นแหล่งเรียนพิเศษของเด็กๆช่วงตอนเย็นอีกด้วยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ตอนคุณลุงคุณป้ายังแข็งแรงค่ะ ก็ขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวซอยค่ะอยู่ที่อาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะป่วยนะคะ อายุเยอะด้วยทำไม่ไหวแล้วค่ะ อาคารพาณิชย์ก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนประชาบำรุงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แอดมินกำลังเดินทางค่ะ จากหน้าวัดหลวงนะคะ เพื่อที่จะพาทุกคนค่ะ ไปดูอาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ ก็เดินทางสะดวกสะดวกค่ะ ง่ายๆกันเลยนะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนทำเลค้าขายค่ะ มีร้านค้าอยู่เพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ละค่ะถ้าหากว่าใครมาทางเดียวกับแอดมินนะคะ เจอนี่เลยสยามอิเล็กทรอนิกส์ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถนะคะ ผ่านหน้าสถานีขนส่งค่ะ บขส.พะเยา นี่แหละค่ะ ขนส่ง บขส.พะเยานะคะ ก็อาคารพาณิชย์หลังนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆขนส่งนะคะ ใครอยากจะได้ไปทำเกสต์เฮาส์ก็ได้นะคะ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ ชั้นล่างค้าขายได้ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อกี้เราขับรถตรงมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านหน้าโรงแรมเกตเวย์ค่ะ เจอสามแยกโรงเรียนอนุบาลนะคะ นี่เลยค่ะ โรงแรมเกตเวย์นะคะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยค่ะ เดินทางง่ายไม่ไกลด้วย นี่นะคะ โรงเรียนอนุบาลพะเยาค่ะ เจอสามแยกนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปค่ะตามตูดรถคันนี้ไปเลยนะคะ กระบะคันข้างหน้าของเรา นี่เลยค่ะ แล้วก็พอเลี้ยวซ้ายมานะคะ ก็ขับมาเรื่อยๆค่ะ เจอโรงเรียนประชาบำรุงนะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ อ่า เอาง่ายๆค่ะ ถ้าหากมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง โซนนี้ค่ะเป็นโซนโรงเรียนนะคะ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลหก อยู่ใกล้ๆโซนนี้หมดเลย แล้วก็ถ้าหากว่าขับตรงไปนะคะ ก็จะเป็นสี่แยกป่าแดงค่ะ เลยไปอีกนิดนึงก็โรงพยาบาลพะเยารามนี่เลย เจอโรงเรียนแล้ว เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ขับจากปากซอยนะคะ เข้าไปนิดเดียวนี่ค่ะ อาคารพาณิชย์หลังที่เราจะขายกันนะคะ สำหรับหลังที่เราจะขายก็จะเป็นห้องหัวมุมนะคะอ่ะ พาทุกคนค่ะดูบรรยากาศรอบๆอาคารพาณิชย์ก่อนนะคะ ตอนนี้ที่เรามาถ่ายนะคะ เด็กๆก็ใกล้จะเลิกโรงเรียนแล้วนะคะ ถ้ามาดูช่วงเย็นๆค่ะ ประมาณ ห้าโมง ห้าโมงครึ่งนะคะ โซนนี้เด็กจะเยอะมากค่ะทุกคน นี่เลย โซนร้านค้าค้าขายนะคะ ร้านนวดแผนไทย แผนโบราณก็มีนี่ค่ะ อ่า อาคารพาณิชย์หลังที่เราจะขายกัน อ่ะ ดูกันอีกที หลังหัวมุมเลยค่ะทุกคนนี่ปกติเด็กๆจะมาเรียนพิเศษโซนนี้ละค่ะ ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ เขาเปิดเป็นที่เรียนพิเศษของเด็กๆค่ะ ช่วงเย็น นี่ เดินเข้ามาจากปากซอยได้เลย อ่า อาคารพาณิชย์หลังหัวมุมนี่แหละค่ะ สองคูหาที่เราจะขายกันนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยขายกันในราคาประหยัดประหยัดเลย อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะคะ ปกติโซนนี้ขายคูหาละ สองจุดสาม ล้านถึง สองจุดห้า ค่ะ แต่วันนี้ สอง คูหานะคะ เราขายกันเพียงแค่ สามล้านแปดแสน บาทค่ะ ค่าโอนก็คนละครึ่งเลยค่ะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยค่ะทุกคน ใกล้ทุกอย่างนะคะ ทั้งโรงเรียน โรงแรม บขสนะคะ เดินได้เลยไม่ไกล ถ้าใครมาจากบขสนะคะ เดินมาถึงอาคารพาณิชย์หลังนี้ก็แป๊บเดียวเอง นั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ค่ะ นี่ เมื่อก่อนชั้นล่างขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ยังมีวัสดุอุปกรณ์อยู่นะคะ โต๊ะเก้าอี้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ คุณลุงคุณป้าแก่แล้วนะคะ ทำไม่ไหวแล้ว นี่เลย อ่า ภายในค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ อ่ะ พาทุกคนนะคะ มาดูชั้นสามกันเลยค่ะ ชั้นสามเนี่ยคุณลุงคุณป้าไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะโล่งแบบนี้ละค่ะ แล้วก็สองห้องเนี่ยค่อนข้างกว้างด้วยนะคะ ใครอยากจะทำเกสต์เฮาส์หอพักนะคะ อันนี้ทำได้เลยสบายๆ อยู่ในตัวเมืองพะเยาด้วย เดินทางสะดวกมากๆ แล้วก็อาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจค่ะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด นะคะ เจ็ดสี่แปด ห้าสามสามเจ็ด ค่ะ หรือจะเป็น ศูนย์เก้าห้า นะคะ หกเก้าศูนย์ เก้าสามห้าหก ค่ะ ไอ ดี Line นะคะ เค เอ เอ็น เอ็น เอ เอ็น เอ ที หนึ่งเก้าแปดสอง นี่ค่ะ มองจากหน้าต่างชั้นสามออกไปเห็นโรงพยาบาลพะเยารามด้วยค่ะ นี่เลย เห็นวิวรอบๆนะคะ อ่า ใครอยากลงทุนค่ะ อยากได้อาคารพาณิชย์นะคะ เอาไว้อยู่อาศัยเอาไว้ค้าขายค่ะ เปิดหอพักนะคะ เกสต์เฮาส์ค่ะ ในตัวเมืองพะเยาก็ลองพิจารณานะคะ หลังนี้ดูได้เลยค่ะทุกท่าน